ให้เขาถ่ายให้บ่
สวัสดีจ้าพี่น้องนี่พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดอีกคลิปที่สองนะจ้า ไถจ้า
คุณคุณดอกนึงคุณ
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มบอให้เก็บไปเทละดอกเลยพายไปเรื่อยๆ อุ้ยโห ไถ
นี่ดอกนึง
อืม
คุณดอกนึง
อืมพี่น้องนี่ นี่เก็บที่ละเอาเก็บ อืม ไปพูดอืมอืม
พี่
อืมอืม
อีกดอกนึง
อืมนั
เหลือ่ตาเพิ่น
น อืมหมานหมานเหรอ
พี่มาพี่อีกมาพี่อีก
ฮะ
มาพี่อีก
ไปอีกตรง โอ้ก็
แบบใหญ่
อู้ พี่น้อง
แบบใหญ่แบบใหญ่
อืม เพิ่นว่าสิพากันหนีแล้วโอ้ยเพิ่นเลยให้เห็นพี่น้อง
เออ เพิ่นว่าหาอีกก่อนเพิ่นว่า
หาอีกก่อนอย่าไปเด้อลูก อย่าเพิ่งไปเด้อลูก
อุ้ยแบบงาม
อืม งามงามงาม
สามดอกเต็มตา
อืม หาเบิ่งอีกไปเป็นหยัง พี่น้อง อู้นี่
ดอกน้อยมันดอกน้อย
อืมน่ารัก กำลังออก
กำลังแกงแสบ
อืม ขับแม่นใหญ่ขึ้นก็เต็มกระตาพี่น้อง
อืมแมน
โอ้ยมานมานอยู่นี่ กองพอดึงมาดูดมาเด้อนี่ ดูดเฮ็ด <laughs> หลานสาวข่อยหมานคัก เพิ่นสีตาเนาะ เออเออเออจะเพิ่มเดี๋ยวเอา
นี
นี่
่
อืม
นี่
อืม เพิ่นหมานหมานหมานเหรอ พี่น้องกำลังหมานกำลังหมาน นี่
ตาเขากำลังเปิดบ่
แมน อืมโอ้ยงามคัก พี่น้อง
ใหญ่บ่หนู
อืม จ้ะพี่น้อง มามามาเก็บเป็นน้ำกันนี่ โอ้ย อืม อืม
โอ้ยแบบงาม
โอ้ยเกาะ อืม
เออ
อืมงามอยู่พี่น้อง
ดำปือลือ
เรียกว่าบ้านโอ้มันนี่เพิ่นบ้านสุดทำนี่เลยหนูเออพอเพิ่นรุ่นน้อย
ดุดหลัง
อืมรุ่นหลัง
รุ่นน้องรุ่นน้อง นางกันเด้อปอบ
อุ๊ย อุ๊ย พี่น้อง เห็นอีกแล้ว ไอ้ เอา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 
คุณดอกนึงเสียมปักไว้อยู่คุณ
เออจะทานนู่นเลยเก็บ พี่น้อง เบิ่ง นี่ทำแม่นใหญ่นี่พี่น้อง เอ้ย
ก้มก้อนมัน
นี่นี่นี่พี่น้อง ดอกใหญ่คักนี่ อืม ดอกใหญ่แห้ง อีดอกนึงพี่น้อง อู้มันจะคงเก่งๆอยู่ อยู่สามคนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บ นี่จ้านี่ อู้อยู่ลึก อืมอืม อืมพี่น้อง บัก อืม เด้อ โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเก็บกันเด้อ ป้อม <laughs> มาแต่ไอ้ป้อมมาถ่ายกูก็เก็บเก็บ
เมื่อวานเอาของหนูไทยให้หนูส่งให้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ตามมามาเก็บ <laughs> มาเด้อพี่น้อง อืม
โอ้ย
<laughs>
ดอกเฮด
โอเคไงบ่ <laughs>
โห
พี่น้องนี่เฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดนี่ มีคนเคยกินหรือบ่ขอยก็บ่เคยกินจ้าเทื่อเขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่ เอิ้น มันนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม เขาเอิ้นเฮ็ด อีหยังพี่น้องเคยกินบ่ นี่ แต่เขาว่ามันกินได้เด้ แต่ว่ายาย แต่ยายบ่เคยกิน อืม เขาเอิ้นเพชรเฮ็ดพุ่งหมูบ่ เฮ็ดอีหยังนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม อืม มาเอาไปแกงเด้อพี่น้อง หลายหลายกว่าเห็นหลายหลาย ค่อยๆหา ปุ่นมัน สีแว่น <laughs> น้องมูก็แตกแยกย้ายกันไปเบิด เขาก็หาทาเขาจะหนีวะ <laughs> หาได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเห็นบ่ จ้า เห็นอีกยัง เห็นเห็ดอีกหรือยัง
หายังคะ
จ้าเอา
นี่ค่ะหนึ่งดอก
อืม
นี่นี่ดอกน้อยดอกน้อยดอกน้อย
ดอกน้อยอืม
สองดอก
อืม
มาทางนี้ สามดอกสี่ดอก
อืม
ดอก ปลายมันแล้ว
อืม
ปึ๊บ
หมานหมานหมาน
มาอีกมาทางนี้ทางนี้ จ้า เห็น เต็มตาแล้ว
อืมพี่น้องเบิ่ง
มีอีกดอกหนึง
อืมอืมอืมพี่น้องโอ้ยมันหมานโอ้งไอ้สี่ห้าดอกเต็มเลย
หกดอก
อืม
โอ้ยหน่อยดูหน่อย แต่ว่า
คนละหนึ่งดอกให้ป้าหน่อยหนึ่งดอกป้าถ่าย <laughs> ว่าก็จะแบ่งเขาคนละดอก หาดอกให้เหี่ยวก็ได้
แต่ดอกมันอันนี้แล้ว
ดอกได้นุ่มๆก็ได้
เอา
ป้าง่ายทองกว่าที่ถ่ายเลย
ฮะ
เห็นนี่ข้อจะซาไปก็เห็นก็จ้าก็จ้าเห็นป่าก็เห็นยูทูบ
ต้องหาเรื่อย
ยายเห็นยูทูบถ่ายยูทูบมันก็เห็นมันก็เก็บก็ให้ไปเพิ่มเก็บก็ถ่ายไปดีมันสิจบคลิปนี่แหละได้บ่โอ้ไปได้เห็ดปวก
ไปจนหมดปลาบ่ได้เห็ดพอดอกโอ้มันมีเห็ดบอก
เออ
ได้อยู่เห็ดละโง่
บ่เอา
ได้บอกเลยก่อน
ได้ดอกหนึ่งสองดอกเอาเอาอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเดี๋ยวที่ท้ายพอมันจบคลิปฮะ
บ่มึงปลากูถิ่มนะพ่อ
เดี๋ยว
ๆโอ้ยน้ำบาด
เอา ไม่หยัง
โอ้ยน้ำบาดมาก
เออน้ำ
อ๋อโอ้กลมหางแสดงว่ามันออกมาสิ
อืม
ว่าน้องหาอยู่ปุ่นเลยพ่อถ้าดีก็มันมีคนมาดอกปลายๆมันง่ายซ้ำหนูเห็นกันที่แหลกๆเลย
นี่พี่น้อง นี่เด้อดอกหนึ่งค่ะ อืม
โอ้ยน้ำบาดมือ
อืม นี่
ดอกจังไหนเนาะ ก็ติดติด
อืม
บ่ให้โอ้หาเห็นเลย
โอ้นี่ดอกหนึ่งเด้อนี่นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้า
อืม
อืม
ใส่ดอกไงบ่
ทำกันหนู
ไปเอิญจ้าอยู่จ้าบอกขาเลย ของหนู
เฮ้ย
บ่แม่นของเพิ่น
เออบอ